สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำไวน์มะม่วงกันนะคะ หน้านี้หน้ามะม่วงเยอะนะคะ เราก็มาทำไวน์มะม่วงนะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง หรือถ้าใครไม่มีนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มี ก็ใช้มะม่วงอะไรก็ได้นะคะ มาทำนะคะ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครจะปั่นก็ได้นะคะ อัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนเราจะใช้มะม่วง 1 กิโล น้ำตาล 1 กิโล แล้วก็น้ำ 2 ลิตรนะคะ ก็คือมะม่วง 1 กิโล น้ำตาล 1 กิโล แล้วก็น้ำ 2 ลิตรนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ นำมะม่วงนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำต้มรวมกันนะคะ ในการต้มนั้นต้มพอให้น้ำเขาเริ่มกลายเป็นไอประมาณ 70 องศานะคะ เราจะไม่ต้มให้เดือดนะคะ ต้มแค่นี้พอนะคะ ต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ หลังจากนั้นเราก็พักให้เย็นแล้วก็เอาเข้าไปใน ถังที่เราจะหมักนะคะ เราก็ พักให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมยีสต์ทีหลังนะคะ ค่ะในขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็เติมน้ำตาล เติมน้ำแล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วเราก็ไปตั้งไฟ ให้อุ่นๆเกือบจะเดือดประมาณ 70 องศานะคะ หลังจากนั้นเราก็ ทิ้งให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วเราค่อยจะเติมยีสต์นะคะ
ค่ะหลังจากที่เราพักให้ น้ำมะม่วงแล้วก็น้ำตาลนะคะ เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็ใส่ยีสต์นะคะ ซึ่งยีสต์ที่เราใส่ก็คือยีสต์ขนมปังนะคะ เป็นยีสต์ขนมปังเนี่ยนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ ปริมาณที่เราใส่นะคะ ก็ประมาณช้อนหนึ่งนะคะเนี่ยประมาณช้อนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้อนหรือว่าถังอะไรทุกอย่างนะคะ เราต้องผ่านการฆ่าเชื้อนะคะ ผ่านการนึ่ง หรือว่าเอาน้ำร้อนมาผ่านน้ำร้อนนะคะ ให้ปลอดเชื้อนะคะ และหลังจากนั้นเราก็กวนกวนกวนคนคนคนอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หลังจากนั้น 14 วันนะคะ เราจะหมักไว้ 14 วัน หลังจาก 14 วันเราก็จะมากรองกาก แล้วเราค่อยจะมาดูกันนะคะว่า หลังจาก 14 วันแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะลืมบอกไปนะคะว่าวิธีการปิดฝานะคะ เราจะไม่ปิดฝาให้แน่นนะคะ เพราะว่ายีสต์นะคะเขาจะไปกินน้ำตาลนะคะจากมะม่วงนะคะ แล้วก็น้ำตาลที่เราใส่ลงไป แล้วมันจะเกิดเป็นแอลกอฮอล์เป็นแก๊สนะคะ ถ้าเราปิดอาจจะทำให้ ถังเราพองหรือว่าบวมหรือว่าอาจจะระเบิดนะคะ เพราะฉะนั้นการปิดฝาเราจะทำอย่างนี้นะแค่นี้เท่านั้นนะคะ แค่ปิดลงอย่างเงี้ยนะคะ ปิดลงอย่างนี้นะคะ จะเป็นการ ระบายอากาศได้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะระบายแก๊สไม่ให้ถังที่เราหมักบวมหรือว่าระเบิดได้นะคะ
เอาละค่ะ เมื่อครบ 14 วันแล้วนะคะ เราก็นำกระชอนนะคะนำกระชอนเนี้ยนะคะ นำกระชอนมาตักเอากากออก เอามะม่วงออกให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่ น้ำนะคะ แต่ว่าเราจะทำการกรองด้วยผ้าขาวอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูกัน ค่ะทุกท่านคะเราจะมากรองนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาใสนะคะ เราจะมากรองกากมะม่วงอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะใช้แก้วนี้แก้วพลาสติกแบบนี้นะคะ แก้วตวงหรือไม่ตวงก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าขอย้ำว่า ภาชนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถังน้ำหรือว่าแก้วหรือว่าฝานะคะ หรือว่าผ้าขาวก็แล้วแต่ก็ตามนะคะ ควรจะนึ่งให้ผ่านความร้อนนะคะ โดยให้ร้อนเนี่ยประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ เราก็มาทำการกรองแบบนี้เลยนะคะ ตัก จากทางนี้มาใส่ทางนี้ นะคะ ตักไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ถ้าใครไม่มีแก้วก็อาจจะเทก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เทไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้ นะคะ ก็เทไปเรื่อยแบบนี้นะคะ เราจะกรอง2รอบ3รอบก็ได้นะคะ ถ้าต้องการให้น้ำเขาใส นะคะ เราก็จะกรองเราก็จะตักแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วอีก 14 วันเราก็จะมากรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับในการกรองเนี่ยนะคะ เราจะไม่บีบนะคะ เราจะไม่บีบ เราจะให้น้ำเขานะคะ ค่อยๆไหล เราเอาจะกรองเฉพาะน้ำใสนะคะ อันนี้เป็นวิธีการกรองรอบแรกนะคะ ส่วนวิธีการกรองรอบที่2เราจะไม่ทำแบบนี้นะคะ อีก 14 วันเรามาดูกันนะคะ ว่าจะกรองแบบไหน แล้วแตกต่างกันอย่างไร ค่ะ
สำหรับไวน์มะม่วงของเรานะคะ ก็ หมักไว้ประมาณ 1 เดือนกว่าแล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นน้ำใสๆของเขานะคะ วิธีการกรองนะคะ วิธีการกรองไม่ยาก เพราะว่า เขาจะแยกชั้นแล้วเรียบร้อย เราไม่กรองก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ตักเอาน้ำใสๆข้างบนนะคะ มาบรรจุใส่ขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่สบายใจก็กรองได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้แล้วก็คือทำมาหลายครั้งแล้วก็ไม่กรอง ในขั้นตอนนี้จะไม่กรองนะคะ ก็คือจะตักใส่ขวดแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้รับประทานไว้ดื่มตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อเป็น ยากระใสนะคะ สำหรับการทดลองนี้นะคะ การทดลองที่ได้ทดลองนะคะ สำหรับท่านสตรีท่านใดนะคะที่ กำลังเป็นประจำเดือนนะคะในการรับประทานไวน์มะม่วงนี่ไม่ทราบว่าไวน์ชนิดอื่นจะเป็นยังไงนะคะสำหรับ รับประทานไวน์มะม่วงเนี่ยนะคะ รู้สึกว่า ทำให้ประจำเดือนนี่มา ดีนะคะมาได้ เขาเรียกว่าอะไรมาดีกว่าปกตินะคะเหมือนกับคล้ายๆยาสตรีอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีแอลกอฮอล์อยู่ในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้เสริมนิดๆหน่อยๆก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ขวดกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตักมานะคะแล้วก็เตรียมเทใส่ขวดนะคะ เตรียมเทใส่ขวดก็เทไม่ยากค่ะค่อยๆเทค่อยๆรินลงไป หรือว่าบางท่านนะคะบางท่านก็อาจจะใช้วิธีการการลักน้ำหรือจะเอาสายยางนะคะ มาดูดออกก็ได้นะคะแต่ณที่นี้ก็คือหาไม่เจอนะคะ ฉุกละหกคือเตรียมไว้แล้วแต่ว่าเก็บไว้ดีนะคะเวลาจะใช้หาไม่เจอก็ใช้วิธีนี้แทนก็ได้หรือว่าบางท่านก็ใช้สายยางนะคะ ได้นะคะดูดออกไปเลย ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กรองเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ เอานำไปแช่ตู้เย็นเย็นๆไว้รับประทานนะคะเป็นยากระใส รับประทานเป็นยานะคะย้ำเป็นยารับประทานเป็นยาไม่ผิดศีลนะคะไม่ผิดศีลข้อ5นะคะ อย่ารับประทานเป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นยากระใสบำรุงร่างกายค่ะขอฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะไวน์มะม่วงค่ะ